ฮะเลย
อืม
อืม เอาตรงนั้นมันถึงเห็นอืมเออ โอ้โห มันเลิกไปนะตัวแทงไง
บ่เลิก เอายิบเข็มเลยวะ
อืม เข่าแล้วพ่อปะ มันก็เข่าแล้ว
เข้าเข้าเข้าเบิ่งลองเบิ่งกัน
อืม
อย่าทิ้ง มันล้มนะ
เสร็จไตเสร็จตี เสร็จปี
มันจักสิจักแสลงนี่เนาะ
ยามขึ้น ก็อันนี้ แรงเดียวก็เบิด
บ่เบิดได้ของแนวเลี้ยง อ่าพี่น้องไอ้เด้อเปิดภาพขึ้นก็ได้ ในเวลา อ่า หยอดยาปู เราจะมาเยี่ยมอาการปู วันนี้เราก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็ต้องกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดสุคนนำกันพี่น้องเอ้ย บ่ว่า ยังบ่ได้ นอนพี่น้องเอ้ย แต่มาจากบ้านชาวใบหมู่ มาจากบ้านไอ้น้อยเมื่อวานนี่มากับอาการพ่อกันหนักเลยเนาะ ก็พาพ่อไปโรงหมอเมื่อคืนนี่ไปว่าเพิ่นว่า นอนอยู่พุ่นเพิ่นว่านะ หยอดยาหยอดหยังอาการเราก็คือแบบ เรา ว่าง่ายจะเป็นโรคมะเร็งตับอยู่แล้วอะนะ แล้วแถมยังบีบมาตรงขึ้นอีกเมื่อคืนนี่ เลยเฮ็ดให้พ่อ บ่ได้นอนแหละเจ็บไปตนเราสงสารเราขนาดผู้เป็นลูกก็ได้มันหักบ่จักแนวสิเฮ็ด พี่น้องเอ้ยละ พากันเผากันแล้วมันบ่จักแนวเด้พี่น้อง <sighs> ขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี ลุงป้าเด้อเนาะ ที่บ่ได้ไปทำภารกิจ ไปเวียกให้ก็ได้ถ่ายคลิปก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยพาอยู่นำพ่อมานี่ดูแลพ่อก่อนจะ เล็กจักหน่อย วันนี้เราจะมาอัปเดตเบิ่งอาการแล้วอีกว่าเป็นจังไดแล้วนะ เนาะไปไปเบิ่งเลย ตอนนี้ได้เวลาอ่าหยอดยาพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ใช้ยาตามเวลาที่หมอสั่งนะแพทย์สั่งไปกวดไปอันนั้นว่าเพิ่นก็ให้นอนโรงพยาบาลมาแต่ว่ามัน เต็มมันบ่มีห้องพิเศษพี่น้องเอ้ยก็เลย มา ไปขึ้น ขึ้นไปเบิ่งไปชมเลย สบายดีน้องทู
สวัสดี
พ่อเจ้าไปทางไหน
บาย สวัสดีครับ
ไปจ่ายค่าสร้างเจาะน้ำบ่ เบาลีไปใส่ค่าสร้างเจาะน้ำบาดาล ตาออด อะไร พ่อก็ได้ เรากำลังเตรียมการเตรียมยาลูกได้แล้วสบายดี
สวัสดีถึงเวลาหยอดยาแล้ว เตรียมหยอดยาตามหมอสั่งแล้วหากออกมาแต่หมอคืนนี้
อื ม
หยอดยาจะเฮือนน้ำ
อืม โอ้ข่าวสโลมน้อย
ก่อนจะล้มหยอดยา
เมื่อยใจเลยเนาะทูเนาะ
โอริโอ
เอฟ ซี เพิ่นว่าแสดงเงาบางท่าน จักสิแสดงเฮ็ดเพียงเนาะ
แสดงได้ไหนคนที่ แสดงมาแต่
เมื่อยเด้
คนที่ตาย
ลุงมด หาลุงมด เห็นเขาเห็นลุงปู
คิดอยากว่าไม่ได้ว่า
เออจะเล่นกล้องไปอยู่น้ำยาไปกิ๊บไป
คนบอกอย่าแล้วคิดอะไร
แล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่ ใครคิดใครมัน
ไอ้บอล
ไปได้เพราะ
อ้าว
อาการแบบว่า
การไข้พอเจ็บอยู่นี่ย่างก็ยากไอจามพอได้
ไข่
จริงยังบ่ได้เลยเมื่อคืนนี้จะเฮ็ดทุ
ไอจามพอได้
ไปน้ำยาไปกิ๊บ โอ้
ไอจามพอได้เอาห้อย
เอาตัวนี้ขึ้นห้อยบ่
อย่าเป้าตัวนี้เสียบก่อน ปรุงยาก่อนปรุงยา
อ๋อ
เอาหมอนมาถูไปหน่อยหนึ่งถู
ไปกี้ไปเอาหมอนมาให้ปู่ไป
ถูไปเอาหมอนหน่อยหนึ่งมา
คนก็มาเยี่ยมหลายคืนนี่เนาะ
เดี๋ยว
เช้านี่มันตกใจเด้
ได้ เวลาใส่ยาตามหมอสั่ง
นั่นเด้ ผู้สาดเฮือนก็เต้นอยู่พี่น้องเลย พัดลมพ่อนี่สู้ชีวิตแท้นี่
เออมันดีได้บัดลง
เปิด
หลายปีแล้ว สายเออมา
อืม สิว่านั่นแหละ
อืม
นี่น้องครูลูกบ่าวโอลิอันนี้พี่น้องเลย ลูกบ่าววัดแล้วลงโรงเรียนหมดแล้ว
เอาวิ ดูหน้ายาเลย
เอาแสลงไม่ใช้เลย
นั่น แรงใหม่ๆ
ดูดเอาสโลมนี่
เอ๊ะดิ กล่องนี่มาก่อยไอ้ตัวนี้
แบบว่าฉีดทำการ ดูดยาให้ผู้ เอาตัวนี้เนาะ
อืม
เบิ่งอย่ามาใกล้เด้อพี่จะไป ใกล้กล้องนะลูกเอ้ย นี่พี่น้อง เบิดแล้วครับ
อืม ตัวนี้
เป็นยังจึงเฮ็ดเป็นแบบนี้เพราะว่าพ่อเพิ่นเป็นแพทย์เป็นหมออยู่แล้วพี่น้องเป็นแพทย์บ้าน
แล้วก็หมอสั่งก็ตามหมอสั่ง
แล้วก็ตามหมอสั่งให้เพิ่นวางยามาให้
ไปโรงหมอ อย่ามาแต่โรงหมอเบิด
เอาเวลา
ยาเขาไม่
ตามเวลาพี่น้องเลย
อันนี้นอนนี่ค่ะอันนี้ก็จะตอน
บุกแม่หมอ
แล้วดูดตัวอะไรใช่เพราะเอาตัวนี้ตัวเดียวนี่วะ
เออ เออแล้วแล้วก็ไปนี่
ดอก
ตัวนี้ตัวนี้ดูเฉยตัวนี้
ยอ เออ
ตัวนี้
อืม
โอ้ย
ดูดใส่ตัวนี้
เออ
บางอย่าไปใกล้กล้องนะเมื่อกี้นะ ไปเล่นน้ำยาไป
กองล่มแล้ว
ไป
กินมานั่งหลังปู นั่งข้างหลัง
เหมือนเด้อพ่อหัวเด้อ
อืม
ให้มัน โอ้ ยา ยี่ห้อดี ตับดีไตน้องเอ้ย
อืม
พักยา ยายามันบาดมือก็เลยอัน
แพ้ห่อ
เอาเอาแพ้ห้อง พี่น้องเอ้ย ไม่ใช่อันนั่นนะ
ฮะ
กินใส่กระป๋องเนาะ
อืม
มาตกแล้วอันนี้ก็ได้
กล่องละ
ทางผู้อัน อันตกอยู่นะ อืม พี่น้อง ภายในมันบ่เหนียวยายี่ห้อนี้เนาะมันดูดง่าย
อืม
เออจนเต็มแล้วเนาะนี่ก็ได้เพราะ
หาถุงยางนะ
กล่อง ยานี่ก็ได้
มักเด้งไงอย่างเด้ง กี่กี่เอาแมวใช้รถเยอะ แม่น้อยไปใช่ อ่ะใส่เลย ใส่นี่เลย
เอ้า ตัวนี้มันคือเป็นสีขาวนี่เพราะ
หืม
เออดิมาเลย
อืม แนวมัน
นี่แหละพี่น้องหยอดยาพักเบอร์นี่วะนี่นะ
อืม ลงนี่เบิด
พักพักกันดูดใช่นี่เบิด
อืมดูดลงนี่
ดูดใช่นี่แล้ว
อืม
มันอย่างอันนั้น
ดูดใส่นั่นก็ได้อืม
มันยังไว้ดูดวางเดียว
เฮ็ดบ่ละ เด้งมาเฮ็ดหยัง เด้งมาเฮ็ดหยังจังให้แมวไปใช่ละ ฮะ แมวบ่ได้แมวก็สิให้
แม่เว่าพื้นหนังหมดเลยเนี่ย
อืม
เบิ่งหนังในรหัสแล้วเว่า แพทย์ผู้เขาเซียนนี่เพิ่นบ่ได้อันแนวเอาห่อได้นี่ อันนี้เขากันไว้ยามันแตกใส่มือ
ห่อบาดมันแตกเลยเซ็ตเลย
บาดเนาะ
บาดอะไร
<laughs> มีเพื่อแตกอะไร
บ่มีแล้วเทียนเทียนบ่บาด บาดคือกัน
สี่อัน ที่ดูดใส่น้ำกันเลยเพราะว่ามันยาอันปัวน้ำกันใส่ทีเดียวเนาะเพราะ
อืม
ดูดใส่ตัวนี้พี่น้องใส่สโลมน้อยที่ป๊อก กี้เบิ่งได้ถือปูเลย
ที่ก็มาเบิ่งปู่ก็
อย่าแล้วคือหลอดน้อยแท้นี่เพราะ
สมิง
ดูด น้อยเดียวเบิดละ สี่หลอดบ่เต็มมัดแสลงพี่น้องเอ้ยตอนนี้
เออ
นี่นะบ่แม่นว่าลื่นแพทย์ลื่นหมอนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นวางมาให้ละที่พ่อเพิ่นก็เป็นแพทย์บ้านอยู่แล้วหั้นนะมันก็เลย
เดินแล้วใส่
เฮ็ดได้
จับเอง ตัวเองลื่นนี่ เอาหมอนอนมาเลย ออกจากองค์หมอเลย มาที่ไป อย่าบังที่
เรียบร้อย
แทงด้านขวา แทงตัวกำซ้ายพุ
แทงก้นเด้
แทงขวา
แทงลง อ๋อ ไว้กันตามผม เมื่อจะชวนปู้มันถือปู้แล้วมึงเอานะ ลูกชายบ่าวโอลิ Channel พี่น้องเลย
แทงได้เลย
เพื่อพอเขาลูกจัดการให้
ห้อยเลย นี่นี่นะแม่
แกะหัวมันก่อน
อืม
หัวเด้อหัวเด้อพ่อ
อืม นี่ห้อยวางนี่เลย
ห้อยไว้ห้อยใส่อยู่พี่แล้วจังอันนั้นห้อยนี่ก่อนใส่แล้วจังอันไปเด้ ไปนอนอยู่พุ่น
โอ้ยเจ็บเลย
ฮานบอกได้อย่ายืนมันจะเจ็บเลย บอกว่าเขาจะเฮ็ดให้ก็ได้
ยากเลยเจ็บโอ้ย
เลยพี่น้องเลย
เป็นยังไง อ๋อ
เป็นอะไร มันเป็นอย่างที่เป็นอย่างนั้นลายนะ เปลี่ยนชายไหมครับ เอ้า ลายเห็นอะไรจ้ะ
ได้ครับเป็นผิดพลาด
สิ่งว่าใดคือผิดพลาดกันเลย อ่ะมันยังลายอยู่ดี
ลายมันก็ เป็นนะ เดี๋ยวเอานี่
แล้วสิได้เข็มปีกนะเข็มมัน
เอานี่เลยได้
เอาเข็มมานี่เลย มันข้าวเดียวนะบ่
อืม อ่ะ แทงเบื้องนี่พอ เอา
หาอัน
เอาหัดก่อน
ที่ได้สกอตนะ
เด้
จะจีบไว้แล้ว
พอละนี่
โอ้มามา
我不知道是在有几个呀？
อืม
ใส่อยู่แขนปู
เช็ดก่อน
อืม
我不知道วันเช็ดออก
อืม
จำระบบ
อืม อืมนี่ แทงนี่เลย นี่ ฮะเลย
อืม
อืม เอาตรงนั้นที่เห็นอืมเออ โอ้โห มันเลิกนะตัวแทงไง
บ่เลิก
เฮ้ย
เอารีบเข็มเลยวะ
อืม เข่าหรือพ่อปะ มันก็เข่าเนี่ย
เข้าเข้าเข้าเบิ่งลองเบิ่งกัน
อืม
อย่าทิ้ง
อืม
เอาเร่งจำเลยนะ
อืมได้แล้ว
อย่าละ
เออเทเท
เข้าแล้วเบิ่งติดก่อน
เออติด ติดปลายมันก็อืม ไปติดต่อมาเลยพอ
ติดเข็มอยู่แล้วบ่ให้มันปิ้น
อืม
เข็มปิ้นแล้วมันรุดนะ
พอ พอพอ
เอามาอีกติดอยู่พี่
พอพอ
ติดสอง
สองนี่แหละเรียนนั่นครับ
ต้องเอานั่นมาติด
ติดบทเทีย
อ่ะอย่าทิ้ง
ตีกันเลย
เอามามาติดอีกก่อน
ตีกัน
ให้สิพาติดสองอันเดี๋ยวพอ
นี่นี่ตีอันนั้นตัวเขียว
จ้างนี่ใช่อันเราซื้อมาคืนนี้นะ
นี่
มันสิรุดก่อนนะ
โอ้รุดเราฮิตไปเดียวยาครับ
เยียวยาอะไรจังติดเนาะ
เออเฮ็ดแล้วโบติดเลย
ห้องเอาแม่ย่าแม่ย่า ห้องเอามันสิมันล้มนะ
เสร็จไตเสร็จปี เสร็จปี
มันจักสิจักแสลงนี่เนาะ
ยามขึ้นพออันนี้ แรงเดียวก็เบิด
บ่เบิดได้ของแนวเรียกมันมีเป็นตัวใดรอด สองแสลงเหลือเป็นเรียกใช้พุ่นเลยบ่
อืม
ก็สองแสลงเต็มพอ
ใช่ใช่ ไปจิตลกน้ำมันก่อน
เดี๋ยวเราอย่าเร่งไว้นะก็เจ้ากระดาษ เดี๋ยวจะตามกล้องนะเมื่อกี้นะ
นี่เอา
ได้แค่แห้งเพียงกินนั่งได้ก็ ได้ป่ะ แล้วจะโต๊ะเพื่อนได้ปืนเที่ยวแล้ว
เยี่ยมเลย
หนักกล้วยแห้งแหละนี่ก็ดี
แม่จะไปใช่ไหม
ทางตกกระใส่งามไหนละ
กล้วยมันก็บ่รู้กล้วย
ยังตัวหนึ่งอันนี้
อืม
อ๋อเบิดไว้ให้ตัวนี้
อืมมันบ่หลาย มันหาซีซี
เสื่อมแล้วได้
อืม เขา สูงสูงแน่มันจะนำยา ไปอาอาเลยใช่บ้าง ไปล่างบ่
ล่างนะไข่ในชามนี่
หืม
นี่มาแก้บักเสกกันน้องกิน แก้มาเสกกันน้องกินเนอะ แม่ปันน้องนะ แม่เมื่อกี้เนี่ย ไปทางไหนไปแล้ว เนาะ
เอาไว้ได้เลยนะเอาไว้
เห็นนี่
อ่ะ
เบิดคน
ว่าจะทิ่มมาได้กินนี่เอาไว้
เอาทิ้งเอาไว้ดูอีกมัน
ไว้แบบไหน
เอาแรกสี่แล้วบ่
จะแสดงดูตามยาสิ
กินต้มลาย
เอาให้สะอาดอยู่เนาะ
อืม
นี่ละทิมอันนี้
อืม
เนาะ
อืมขึ้นกันเนี่ยแล้วก็ถอกลงตรงนี้
ตัวนี้ขยะบ่นี่
อืม
บ่แม่นเด้นี่
นี่นะเอาตัวนี้มาถอดกัน
นี่ นี่ล่ะพี่น้องเลย
นะจะแรงมา
ทิมใช่ใช่
ถอกแล้วนี่แล้วขอดจะขึ้น
กลัวไปสิน้องเอ้ย มันบ่ทันได้เฮ็ดเด้ หลายทาง ทางอันเป้าบางที่ก็สิได้ไปอยู่ครับมันเจ็บแฮง บ่ได้นอนอีกคือคืนนี่พี่น้องเอ้ย ทางวงการมาแรงนี่แหล้ว เนาะพ่อ
อืม
ไปนอนพุ่นบ่พ่อเอาสิเมียนดอกนี่นะ
อืมตัวเอาไป
ฮะ เอาสิเมียนดอก
อืม ไปนอนรู้ที
ไปไปไปซะก่อน มันสิ
เออตัวไม่สั้นนี่อ่ะ
อ่าอ่า ไป
อืม พอแล้ว เออ
เจ้าเข้างามมือเจ้าก็ได้
อืม
ไปย่างนะ
โลก
แต่สองเดือนดิ
อืมหน่อยสิ
อุ้ยเมื่อกี้ได้แมว ไอ้ได้แมวงามแต่ แมวน้อย น้อย
เอาเอาเจ้า
ลองมันรุดนะทิปน้อยนะพอ
เอาแมวน้ำอีเดียผมมาเลี้ยงแล้วเอาแมวทำนี่หนี
เอาพี่น้องเลยสิได้จบคลิปลง ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเมียนเครื่องของพ่อก่อนบาทนะ
ปิดไว้เด้อเอ้ยมันบ่บ่มีอันอัด
โอ้ ขยะนี่โทรมาเก็บไปทิ่มขยะเด้อโตไปแล้วไปจูดก็ไม่ย่าเด้อ
หลอดหลอดไฟปลั๊กไฟพัดลม
นางเดียกับท้าวเวียลูกของบ่บอสเปิดลงโรงเรียนพี่น้องเอ้ย อ่า แรงก็สิได้มานอนเผาปูอีก นอนอยู่พี่แหละบ่ได้เมื่อนอนเฮือนตัวเองดอก
เล่นหมอนลูกเอามาพี่เอามาพี่
อ่า
เอาหมอนมาลูกเอามาพี่
มันจำเป็นแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
อยู่ เอามาพี่แม่พี่
อ่ะโอเคคลิปนี้ก็จบคลิปซ้ำนี้แหละเด้อขอโทษขออภัยเด้อบัดนี้เนาะบ่ได้ไปถ่ายคลิป
เอาแมว
บ่ได้ไปอ่า ทำภารกิจให้ผู้ใจบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าจะไปหาลุงหมออยู่ก็ยังบ่ได้ไป ข้าพ่อเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ้าวโอเคพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าพบพ้อกันหน่อยมีหยังคืบหน้าทาง บ่บัดสิรายงานให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงเด้อพี่น้องเด้อเป็นขั้นตอน